สวัสดีครับ เกษตรอินทรีย์ผสมผสานบ่าวเล็กมาแล้วครับ มาพี่น้อง บ่าวเล็กสิพามาเบิ่งฝรั่งเนาะ ที่บ่าวเล็กได้ห่อไว้เนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะ หมากมันใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ กิ่งจนหักเนาะพี่น้อง <laughs> บ่าวเล็กเอาไม้ค้ำบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกิ่งมันหักเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย นี่พี่น้อง เห็นบ่เนาะครับนี่ หมากดกหมากใหญ่หลายจนกิ่งหักเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เดี๋ยวบ่าวเล็กสิพาไปเบิ่งต้นบักพริกบ่าวเล็กนะครับ เนาะพี่น้อง ชมเบิ่งบักพริกบ่าวเล็กนะครับ เผ็ดขนาดนี้พี่น้อง ต้นนี้ หมากดกเต็มต้นเลยพี่น้อง ออกทุกกิ่ง <laughs> ได้ปุ๋ยดีเนาะพี่น้องเนาะ นี่เป็นอีกกิ่งนะครับพี่น้องครับ บ่าวเล็กได้ไม้ค้ำเอา กำลังสีแดงพี่น้อง กำลังงามเลย อันนี้ก็จะเป็นอีกกิ่งหนึ่งนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับ ต้นอุดมสมบูรณ์ หมากดกเต็มต้น หมากใหญ่เลยพี่น้องเนาะ นี่เนาะ นี่เนาะพี่น้อง ฝั่งทางนี้กำลังออกหมากพี่น้อง จักหน่อยกะแดงพอจะได้เก็บแล้วครับพี่น้อง ครับ ครับ พี่น้องเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเล็กเด้อครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวเล็กขอกล่าวว่า สวัสดีครับ